อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละได้เลยจริงได้ได้ได้ยืนได้ยืนได้ลูก
เอาอยู่เนี่ยได้เหรอ โอเคอ่ะ
ได้เลยเหรอ
ได้จริงๆต้องได้
ยืนไปแล้วต้องได้แล้วล่ะ
จริงเหรอคะ
แล้วแหละเออ มันแค่นี้จริงๆมันอยู่บนนั้นอยู่บนนั้นดีแล้ว
เรื่องนี้
เอาที่ก็ได้เนี่ยเออเนี่ย ยืนข้างล่างมายืนข้างล่างพี่
ยืนข้างล่างดีกว่ามันดูไม่ตลก
ข้างในแบบ
เวิร์กพอยต์ลงนิดนึงรู้เลยว่ามาจากค่ายเดียวกัน
ดี
อะไรเหรอคะ
ไม่ลง
เวิร์กพอยต์มันดี
ไอ
ไม่ลงไม่ลง
เออว่าอยู่เวิร์กพอยต์ด้วยหรือเปล่า
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้กลับมาคอนเซ็ปต์ UNIQLO เป็นยังไง
ค่ะก็วันนี้อยู่กับ UNIQLO อีกแล้วค่ะก็ดีใจมากเลยที่ทาง UNIQLO ยังคิดถึงแล้วก็ชวนหนูมางานนี้ค่ะวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ Spring Summer ค่ะของปี 2026 ค่ะ
ครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของหนูเป็นแบบไหนบ้างครับสำหรับตัวไอ
โหถ้าไลฟ์สไตล์หนูอะหนูเป็นคนที่แต่งตัวง่ายๆ ชิลๆมากๆค่ะ แล้วก็แบบเป็นคนที่มีอะไร item ไหนอยู่ในตู้หนูก็จะหยิบมา match match แบบ
เออ
มั่วๆเอา แต่ว่าก็ยังดูออกมาได้อยู่มั้งคะ อย่างเช่นแบบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ใส่บ่อยแบบคาร์ดิแกนเป็น layer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
เป็นคอลเลคชันแบบแทนแบบเด็ก Gen Z อย่างนี้เลยได้ไหม
หนูว่าด้วยความที่ปีนี้อะค่ะหรือซีซั่นนี้ UNIQLO เขา นำเทรนด์ต่างๆมาพัฒนารวมไปถึงเอา เขาเรียกว่าเสียงลูกค้าของลูกค้าเก่าที่แบบว่าเขาอยากให้พัฒนาหรือปรับใช้อะไรยังไงเขาก็เอามาแบบเป็น Lifewear มากขึ้นค่ะอืม
แล้วแบบ item ที่หนูแบบหยิบมาใส่เป็นแบบ mix and match ประจำคืออะไรกางเกงยีนหรืออะไรยังไงสำหรับตัวไอที่หนูบอกว่าเอามาผสมกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆวันนี้ที่หนูใส่มาแบบมาตอนเช้าอะใส่มาเองก็จะเป็นคาร์ดิแกน UNIQLO แล้วก็เป็นกางเกง
เออ
UNIQLO จีนเนี่ยแหละค่ะ
อืม แล้ววงแว่นวงหมวกไอ item อะไรเพิ่มเติมมีไหมลูก
มีค่ะ มีค่ะ มีเยอะมาก แล้วก็ถ้าอย่างซีซั่นนี้มี accessory เพิ่มขึ้นเยอะเลย อย่างแว่นกันแดดหรือว่ามีกระเป๋าแล้วก็รองเท้าเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งที่บ้านหนูมี
ครับ
UNIQLO หมดเลยค่ะ
เออถ้าเกิดหนูจะให้คำแนะนำสำหรับเทรนด์ของ Gen Z Spring Summer
ให้มองตรงมองลูกมองตรง
เทรนด์ Gen Z Spring Summer เหรอคะ
ที่หนูอยากจะแนะนำ
หนูขอแนะนำเป็นพวกแบบเป็นเทรนด์ข้างบนกระชับ clean clean แบบว่าพอดีตัวแต่ว่าข้างล่างเป็นทรงหลวมๆละกันค่ะอืม
ให้ฝากนะครับสำหรับคอลเลคชันนี้ของ UNIQLO ครับ
ค่ะก็ฝาก UNIQLO C ด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะเริ่มวางจำหน่ายวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็น่ารักสดใสตามสไตล์ UNIQLO ค่ะ แล้วก็คลาสสิกแต่ยังทันสมัยด้วย ฝากด้วยค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว RIA เห็นว่าช่วงนี้เนาะ ในปีนี้ไตรมาส 3มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเห็นได้ร่วมงานทำซีรีส์กัน
ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวปีนี้ค่ะ4EVE จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นครั้งที่ 3 นะคะทุกคนก็ฝากรอติดตามด้วย จะเป็นประมาณไตรมาส 3 เดือน 7 เดือน
ก็คือ
8 เดือน 9 ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเดือนไหน เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะได้ที่ไหน โอ้โห
เออล็อกสัก
นานไปแล้วค่ะพี่
เดือนละครั้งไปเลยอย่างนี้ได้ไหม
<laughs> เดือนละครั้งเลยโอ้โห งานหนักแล้วอื้อหือ
แล้วได้สัก
เราเริ่มเตรียมตัวหรือยังกับการคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้ ช่วงนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการ
โฟกัสรายการปะ
หาสถานที่ค่ะใช่ยังหาสถานที่กันอยู
นี่ ยังหาสถานที่กันไม่ได้อีกเหรอ
่
มาปลายปีพี่หนุ่มจ๋า
แน่นอนค่ะใช่แล้วเราก็ต้องแบบพูดคุยกันเรื่องแบบเรื่องโชว์อะไรอย่างงี้ด้วยเพื่อให้มันแบบดูแตกต่างจากรอบสองรอบที่แล้ว
ปลายปี
เราอยากได้ indoor หรือ outdoor
รออยู่แล้วสาว
อยากเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหม
เออ
จริงๆอ่ะ ถ้าลอง outdoor ก็น่าจะแปลกใหม่ของภาพวงแต่ว่าถ้า
อ่า
outdoor หนูอยากขอพี่กรณ์
เออ
ซื้อพัดลมตัวใหญ่ๆเบ้อเริ่มหนูจะเป็น
เออ
feel บิยอนเซ่
อ่
เออ
ๆเออ
า
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้จะได้เห็นสาวๆเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง
Oh my god เออคิดว่าเปลี่ยนละค่ะ เพราะว่าพวกหนูคุยกับทาง choreograph ตลอดว่าแบบเออโชว์นี้แบบน่าทำอย่างนี้นะน่าแบบน่าจะมีลูกเล่นอะไรใดๆแต่ว่าก็แอบกระซิบกันไว้กันเองก่อนแบบว่ายังไม่ทำในโชว์อื่นๆแบบเก็บเอาไว้ในคอนสามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ต้องรอคือ Asia Tour
ใช่ค่ะ
สรุปเขาประเทศหรือยังครับที่เหลือหนึ่งประเทศ
เคาะแล้วค่ะเคาะเรียบร้อยแล้วค่ะที่
เป็นประเทศอะไรครับ
สิงคโปร์ค่ะใช่เพิ่งประกาศเลยวันนี้หนูแอบเห็นว่างานรอบที่แล้วพี่จูประกาศไปโดยที่เขายังไม่ได้ประกาศใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เออ
ประกาศแล้วนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะชาวสิงคโปร์ทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับพอสิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งประเทศที่เราต้องเก็บเนาะใช่
ค่ะ อืมก็จริงๆ Asia tour ครั้งนี้ก็ไปมาประมาณ2ประเทศได้แล้วค่ะก็อีกที่หนึ่งเป็นที่สิงคโปร์ก็ตื่นเต้นค่ะ เหมือนจะเคยไปอยู่รอบหนึ่งเองมั้งคะใช่ครั้งนี้ก็ท้าทายอีกแล้วปกติ4EVE
อืม
แบบจะไปเล่นในที่ที่มีคนรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าใน Asia tour เนี่ยมีแต่ไปประเทศที่ไม่เคยเล่นมาก่อนก็ท้าทายระบบดีค่ะ
ถ้าระบบดีแล้วก็มันถือว่าเป็นการเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนๆที่นู่นบ้างครับ
จะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ก็คงเป็นเพลงท้องถิ่นของเขาแหละค่ะเพราะว่าทุกที่เวียดนามอินโดเราก็เอาเพลงของเขาไป
เออ เป็น
แต่ละประเทศก็จะมีเพลงของเขาไปเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะในทุกประเทศก็จะเอาเพลงของเขามาร้อง
นะ อ่า
ซึ่งแฟนๆทุกคนก็ดูตื่นเต้นแล้วก็ตกใจดูจะเป็นโชว์ที่แบบทุกคนรอคอยค่ะก็
เออ
รออยู่เหมือนกันว่าสิงคโปร์จะทำอะไร
เออ
นั่นแสดงว่าแต่ละทัวร์แต่ละประเทศการบ้านก็จะไม่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะใช่แล้วก็ยังมีโชว์แบบที่ collab กับพี่ ATLAS ด้วย
อืม
ก็จะแบบ14คนอึ้งอยู่บนเวที
อย่างไปต่างประเทศแบบนี้จะมีแฟนคลับคนไทยบินตามไปดูบ้างไหม
โอ้คนไทยก็มีนะคะมีเยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะก็ไม่รู้ว่ารวยมาจากไหนกันนะคะตามไปได้ยังไงกัน
แต่เขาบินตามไปให้กำลังใจเราแต่ละประเทศเลย
ใช่ค่ะ
เออเราความรู้สึกเราเป็นไงในฐานะที่เราเป็นศิลปินไทยแต่มีแฟนคลับชาวไทยบินตามไปให้กำลังใจเรา
ค่ะโอ๊ยดีใจค่ะขอบคุณทุกคนมากคือแบบด้วยความที่ มันเป็นต่างประเทศเนาะก็ดีใจที่แฟนคลับชาวไทยยังคงแบบให้กำลังใจบินตามไปดูดูอย่างเช่นแบบคอนเสิร์ตพี่ๆคนอื่นๆศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเห็นแบบแฟนคลับไทยเอ้ยทำไมเขาถึงไม่รอดูมาคอนไทยทำไมถึงไปดูคอนที่แบบต่างประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยก็แบบอ๋อ get feel แล้วแบบมันก็ได้อีก mood หนึ่งค่ะ
เขา reference ความเป็นคนไทยให้เรารู้เลยว่าเนี่ยมาเป็นคนไทยนะบินตามมาได้
มันจะเป็นช่วง benefit มากกว่าแบบว่าก็จะมีแบบทั้ง speak English ด้วยแล้วก็พูดไทยด้วยก็จะแบบเห็นแฟนคลับหน้าที่แบบว่า hello อะไรเงี้ยสวัสดีคนไทยนะ
ครับ
ปีนี้4EVE จะมีกี่ซิงเกิลคะ
ปีนี้เหรอคะ หุยพูดไม่ได้หรอกเดี๋ยวหนูโดนว่า
แต่เราปล่อยล่าสุดแล้ววันที่4
อ่ะแต่เราต้องรู้นี่ว่าจะมีกี่ซิงเกิล
ใช่ค่ะเอ้ยวันที่เท่าไหร่นะแม่
ใช่ปะ เดือนกุมภา
หก
เออหกเนาะ
เจ็ด
เอาวันไหนกันนะ
หกหรือเดือนละ
สี่เนี่ย
บอกมาเถอะลูก
วันที่เท่าไหร่อะ
เออเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
ต้นเดือนกุมภาบอกต้นเดือน
เออหรือเจ็ดนะเอ๊ะหนูจำไม่ได้แต่ว่าต้นเดือนกุมภาค่ะจะมีซิงเกิลใหม่เป็นซิงเกิลแรกของปีของ 4EVE จะปล่อยแล้วค่ะ
ช่วงปล่อยช่วงกุมภาพันธ์ต้องเริ่มจากความรักแน่เลยเพราะมันวาเลนไทน์ ได้ให้พี่เดา
อ
หรือให้พี่ทาย
ื ม มันก็ ความรักไหมมันก็รักแต่ก็ต้องมาดูว่ารักแนวไหน
เห็นว่าได้ร่วมงานกับต่างชาติด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอีกครั้งที่ร่วมงานกับทางต่างชาติแต่ว่า represent ความเป็นไทยงงค่ะงงเหมือนกัน
อ่า
งงเหมือนกัน
ไม่แฟน
<laughs> งงเหมือนกัน
แล้วงานเดี่ยวของหนูที่เล่นคู่กับพี่กราฟซีรีส์เป็นยังไงบ้างอีกบ้างงานเดี่ยว
อ๋อใช่ค่ะก็เพิ่งจะเปิดตัวซีรีส์ไปเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทำร่วมกับพี่กลัฟเลยพี่กลัฟคณาวุฒิก็
กราฟใช่
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง read through แล้วก็ fitting ค่ะ ก็ รอลุ้นกันต่อไปค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยแบบเขาเรียกว่าแวะเวียนหรือเคยเจอกันไหมเคยร่วมงานแบบอีเวนต์ด้วยกันเลยไหมเคยไหมกับตัวพี่กราฟเอง
<laughs> ไม่เคยเลยนะคะทั้งแบบว่างานแบบร่วมงานเดียวกันหรือว่าได้เจอกันตามงานแบบผ่านๆอะไรอย่างนี้ก็เหมือนจะไม่เคยเลยค่ะ
อืม ตื่นเต้นขนาดไหนครับเพราะว่าตัวพี่กัฟเองเขาก็
ใช่
เน้นเป็นเรื่องการแสดงแล้วเราก็
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ คือด้วยความที่ พี่เขาเป็นรุ่นพี่ด้วยแล้วก็แบบอยู่ในวงการเราก็เห็นผลงานของพี่เขามาตลอดเนาะหนูก็แอบเกรงกิเดสนิดนึงไม่รู้ว่าตอนร่วมงานจริงๆจะเป็นยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะพี่
อันนี้เกรงเกรงในฐานะรุ่นพี่หรือเกรงความหล่อเขา
เก่งกีเดนนี่คือ
เอ้ยก็ทั้งคู่ค่ะ <laughs> ใช่ด้วยความที่แบบพี่เขาก็เฮ้ยดูมีมาดดูแบบดูเป็นรุ่นพี่ที่ทุกคนจะต้องแบบนับถืออะค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เกรงเป็นพิเศษไม่รู้ว่าจะยังไง
เก่งซีเดนนี่คือศัพท์ของ Gen Z เหรอ
ใช่ค่ะเกรงกิเดส
เก่งสิกำลังจะถามเก่งสิคือ
เกรงกิเดส
<laughs> เออเราแต่เรา fitting คู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยยังไม่ได้ fitting ค่ะเป็นช่วงแบบกำลังพูดคุยเรื่องคิวแต่ว่าใกล้แล้วค่ะ
อ้าวไม่ได้อ๋อ อ๋อ อืมคือตื่นเต้นคือความตื่นเต้นในความสามารถเขาด้วยอะไรอย่างงี้แต่เราก็
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์มาตั้งแต่แบบการแสดงมาตั้งแต่เข้ากันกับเขาอยู่ด้วยซ้ำนะใช่ถ้าเอาจริง
หรอคะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้พี่กัฟรู้จักหนูหรือเปล่าหนูยังไม่รู้เลยค่ะ
แล้วหนูเจอตัวจริงเขายังลูก
<laughs> ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
ยังไม่เจอเลยเหรอ
เคยเจอแต่ผ่านๆใช่ไหมแต่ยังไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ถือก็เป็นการท้าทายหนึ่งตัว ตัวบทบาทของหนูไหมสำหรับตัวหนูเองอะ ในบทที่ต้องเล่นคู่กับเขา
ท้าทายค่ะเพราะว่า เท่าที่แบบว่าไปแอบส่องนิยายมาค่ะก็จะมี
อ๋อคิดว่าไปแอบส่องเขาไปดูประวัติเขาไปกลับมา
อ๋อไม่ใช่ไปส่องนิยายมาก็
อ่าส่องนิยายมา ศึกษาข้อมูล
ใช่มันมีความแบบเล่นกับอาหารด้วยหนูก็ oh my god ทำอาหารไม่เป็นตายแล้ว
แต่เราเป็นคนชอบกินไง
อ่ะหนูก็ใช่เอ๊ยยังไงดี
แต่มันไอ้นี่ต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับตัว
ค่ะ อืมเท่าที่ดูจากบทค่ะก็ น่าจะโอเคอยู่หมายถึงว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นตอนนี้ภาพที่คิดไว้ในหัวแต่ถ้าสมมุติว่าถ่ายเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์อีกทีนึงหนูอาจจะแบบว่ายากมากค่ะทุกคนอย่างนี้ก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นฝากให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยครับอ้าย
ค่ะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะในซีรีส์ น้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงค่ะก็น่าตื่นเต้นค่ะเป็นนางเอกซีรีส์เรื่องแรกค่ะฝากด้วยค่ะ
จริงเหรอเต็มตัวเรื่องแรก
ใช่เป็นตัวเรื่องแรก
เออ โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เออเนอะแต่ความชินของ
อ่ะอายอันนี้ขึ้นข้างบนได้ลูก insert โอเค เออกดไงลูก เฮ้ยของยายปีช่วยกดยังไงแม่
ตรงนั้นย้อนแสงปะ
อ่าเสร็จแล้วฝั่งนี้
ตรงนั้นย้อนแสงปะ โต้ถ่ายเพื่อนหน่อย ไอ้เข้ากลางหน่อยลูก
ได้ได้
แต่ยังไม่เห็นกล้องวงจรปิด
ได้จ้ะกล้องนี้นะ
แล้วไงต่อ
ไอ้เข้าตรงกลางก่อนลูก
เสร็จสิ้นเหรอ
เสร็จแล้วฝั่งนี้นะลูก
สิ้นใช่ไหม เสร็จสิ้นใช่ไหมไม่ได้ delete นะ
เสร็จแล้วฝั่งนี้ได้ไหม